สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของห้างเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง นะคะ ตัวรองก็คือ เก้า กับ สอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเก้า แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเจ็ด ห้าแปดหนึ่ง เจ็ดแปดห้า หนึ่งหนึ่งสี่ นะ จับคู่ซื้อก็เป็น แปดหนึ่งหนึ่ง แปดแปดเก้าเก้าแปด เก้าสองสองเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะ อย่าลืมมาซื้อบ่ายด้วยเด้อ ต่อไปห้างเส็งบ่ายตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด นะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หก หกหก หกแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดเก้า สามหกแปด หกแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง สาม สามห้าแปด แล้วก็ห้าหกแปด สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม สามแปดแปดสาม แปดหกหกแปด แปดห้าห้าแปด นะคะ อย่าลืมมาไปซื้อเช้าด้วยนะคะเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ถ้าจะรูดก็รูดตัวเด่นเนอะ แต่เราอยากให้จับคู่เอาง่ายดีเนาะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ คำเตือนจากทางช่องคือไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ อย่าลืมมาบ่ายขึ้นมาซื้อเช้าด้วยเด้อ ถ้ามันจะเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้าสองสอง แบบนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ เอาสี่ตัวนี้แหละไปซื้อ วี ไอ พี ได้นะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ